ในวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสครบรอบ 44 ปีแห่งการสถาปนา โดยมีผู้บริหาร ผู้อาวุโส คณาจารย์ บุคลากร ตลอดจนศิษย์เก่าเข้าร่วมงาน ณ หอเกียรติยศ 36 ปี ชั้น 6 อาคาร 30 ปี ทั้งนี้คณะได้ดำเนินภารกิจทั้งทางด้านการจัดการศึกษา ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกรับใช้สังคม สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อบริการชุมชนอย่างต่อเนื่อง ในระยะเวลา 44 ปีที่ผ่านมา
ณ โอกาสนี้หากว่าได้เอ่ยชื่อท่านใดไป